จิตอาสาพระราชทานในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จัดโครงการกำลังใจพัชรธรรม สนองพระราชปณิธาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ในการทำความดีเพื่อส่วนรวม
ที่โรงเรียนบ้านเชียงรากน้อย ตำบลเชียงรากน้อย อำเภอบางไทร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา นายวีระชัย นาคมาศ ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการจิตอาสากำลังใจพัชรธรรม โดยศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทานภาคหนึ่ง ร่วมกับจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจัดขึ้น ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชรราชธิดา โดยมีปลัดจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นายอำเภอบางไทร เสนาธิการมณฑลทหารบกที่ สิบแปด จิตอาสา เก้าศูนย์สี่ และจิตอาสาพระราชทานร่วมกันพัฒนา และปรับปรุงภูมิทัศน์ ทำความสะอาด ทาสีโรงเรียนบ้านเชียงรากน้อย และปรับปรุงลานกีฬาสภาตำบลเชียงรากน้อยยังเป็นการสร้างจิตสำนึกให้ประชาชนทุกคนทุกฝ่ายต่างตระหนักและให้ความสำคัญในการดูแลรักษาพัฒนาชุมชนให้มีสภาพแวดล้อมที่ดี